อันนี้ก็ได้ของน้ำหนักไปโรงเรียนน้ำหนักจะไป
แล้วพ่อป้อนข้าวน้องนะลูก ก็บอกว่าให้กินแต่น้อย เน่าตกแล้วไม่กินนะตกพื้นแล้วไม่กินลูกไม่หยิบมาไม่หยิบทำตกอีกนะ
ไปบอก ต่อ ลัง
โน
น้ำเป็นแล้ว
น้องเอื้อเหม็นจัง เอื้อไปเนี่ย ปะเจือปะเจืออ่ะปะเจือปะเจืออ่ะอ่าฮะอ่าฮะ ถือไม่สวยๆสิ
ทำไมเธอลงไปล่ะ
ได้ ชุดเยอะจังซักก่อนนะ
แม่คะกระเป๋าเอาพ่อคะ
มันเปียก ไปลูก
เช็คกระเป๋าเรียกคนให้พี่น้องมะนาวหน่อยพี่น้องมะนาว
อ่า น้องนะ
ตูดน้ำพี่น้องหน้าเปียกแล้วอ่ะทำยังไงดี
รถกอล์ฟลูกลูกขึ้นเองเลยลูก
เดี๋ยวขับรถก๊กเหรอ
เดี๋ยวแม่ไปทางนู้นแล้ว
พ่อคะ
ค่ะลูก
นานารักพ่อจังเลย
ค่ะลูก
พ่อคะนาแดงนี้ไปด้วยอ่ะ
อืม
พ่อคะไปตรงนู้นไหมอ่ะ
ไปสิ
พ่อคะนั่นอะไร พ่อคะ นานามาแล้ว พ่อคะ
อืม
นานาอยู่นี้
ค่ะ
ที่ดัง สบายมากเลย
สบายมากเลย
ถอดรองเท้าเช็คแล้วเนี่ย
อืม
ตุกตุกกันมันอันนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่มันอะไรอ่ะ ว้าว เนื้อไข่ด้วย ว้าว ว้าวเร็วมาก มันนั่นอะไรสระว่ายน้ำ
ห้อง101นะลูก
เข้าห้องไปเลย น้ำ
ค่ะลูก
แม่กู แม่จะเป็นคนดีก็ได้นะ พ่อขามีที่นอนด้วยอ่ะ โต๊ะ จึงไปหมดเลย
แม่คุยกับนะ
ตั้งหน่อยแต่ ไม่มีเลย ไม่มีแล้ว น้อง แค่พูด
อืม
ตรงนี้ยังคาย
ค่ะ
ตรงโน้นนะนี่ตรงโขดหินอะ ไปค่ะตรงโน้นไปเล่นตรงโน้น
ตรงนี้มันเปียก
ยากนะยากนะแม่หน่อยเร็วแม่หน่อย แม่นาว แช่กับแม่หน่อย แช่ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเร็ว
ก็ไม่ น่ารักแค่อันเดียวแล้ว น่ารักทำเป็นลูก
ระวังน้ำเข้าปากนะลูก
แต่ตรงนี้เนี่ย
ระวังน้ำเข้าปากนะ
สนุกมากเลย
ระวังน้ำเข้าปากลูก ยืนในลูกยืนเดี๋ยวน้ำมันจะเข้า
ใช่ไหม ปากแล้วใช่ไหม
หาพ่อดีกว่า แต่จะทำไม่ได้ พ่อขา
ขา
หาได้หอยติดแล้ว พ่อด้วยมันเห็นนะพ่อ พ่อขาพ่อขามันเป็นรู พ่อขาลูก พ่อขามันเป็นรู
สงสัยมันมากินปลาลูก ไอตัวเนี้ย
พ่อขามันออกมา
จากก้อนหินแน่เลยลูก หรือจากทะเล
พ่อขา
ลูก
นั่นนะพ่อขานั่นนะบ้านนู้น พ่อน่ารักหนู เราก็เป็นจระเข้ เราก็ว่าไป
ใบไม้ลูก
ไหนลองว่ายน้ำเหมือนปลาไหล
อะไรอ่ะ พ่อขาดูนะไม่ได้
ระวังลื่นลูกระวังลื่นล้มอีก
พ่อขานั่นไรเจอนุแล้วนั่น พ่อขา หนูไม่ทำอะไรอ่ะ พ่อขาเดี๋ยวนะ อย่าพูดเลยนะ พ่อขาพ่ออะไรพ่อเร็วเลยเดี๋ยวน้องกำลังลง
อืม
นั่นนะคะพ่อ เดี๋ยวน้องนาลี นั่นแหละตัวนั้นมันเป็นตัวอะไรเลย
ฮะไดโนเสาร์
น่าเป็นหัวใจ
ฮะหัวใจเหรอ
นั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าลูกหนูจะเป็นตัวนั่น นั่นเป็น น้อง นั่นน้อง
อืม
นั่นน้อง
อืมเหมือนฝนจะตกเลยลูก
ไปล้างขาก่อน ล้างขาล้างขา
เรา
ล้างตัวด้วยเหรอใครอย่างเงี้ย ล้างตัวด้วย หันหลังให้แม่ก่อนนะแม่ล้างตาให้มัน อ๋อฮะ
นั่งนี้ก็ด้วยนั่งตรงนี้
ล้างตรงนี้ด้วยเหรอ
นั่งตรงนี้ข้างหลังกับข้าง
อ๋อตรงนี้ด้วยเหรออ๋อ พุงด้วยเหรอ ล้างพุงด้วย
นั่งแบบนี้ไม่ได้
โอ้เปิดพุงไม่ได้ชุดมันติดกันเหรอลูกเลยเปิดพุงไม่ได้อ๋อ
พ่อขาตรงนี้ก็ด้วย
ค่ะค่ะ โอเคยัง
ลื่นลื่นลูกเออเกือบ
น้องหาดูของว่ามันเป็นอะไร เสียงอะไรอ่ะ ฮะ
เสียงพลุมั้งลูก
เสียงพูดก้องเหรอโอ้ พูดอยู่ไหนอ่ะ คะพูดจะได้เป็นปุ๊บ
เอาแล้วมา
ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยมาเอาอยู่แค่นี้
เราจะไปเดิน
ฝนตกกันลูก
เล่นได้ร้อยตัง อะไรแต่ มันเป็นน้ำมัน
เฮ้ย ปั้นแม่เทมินเลย
นี่ที่วางน้ ไหม มันต้องรอ นิดนึง ไม่ต้องรอแค่มา
แม่จะลงรูปแล้ว
จะก็วาง
เบาๆลูก
เสียงดังอ่ะ
ฟังฟังหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
พ่อร้องแล้ว
ไม่แพงนะ วันหยุดแล้ว
ดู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 เดินเร็ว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  เร็ว ติ๊กติ๊ก ดีนะเราอยู่ใกล้ บ้านเราอยู่ใกล้
ก็ได้
บ้านเราอยู่ใกล้
มัน
บ้านเราอยู่ใกล้ค่ะ
นั่นแหละบ้านเรา
ใช่
ไม่
มาค่ะ มาค่ะ เต้
เปลี่ยนเสื้อลูก กินไอติมให้เสร็จก่อน
ไปค่ะ
ลูกเก
แม่ปิดให้แม่ปิดไม่เราปิดผ้าม่านก่อนเราปิดผ้าม่าน ปิดผ้าม่าน ชู
เดี๋ยวเราไปที่ไอติมกันก่อน
ไม่ได้ของเรา
อ้าว
นี่รสส้ม
ไม่ออกจ้ะ
น่ารักแกะรสส้มด้วยอะแม่
จ้าแม่แกะไม่ออกนะแม่แกะให้
แกะแล้วแกะสตรอเบอรี่อ่ะ
อ้าวแม่แกะส้มออกแล้ว มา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 ชิมส้มกัน
น่าแต่ตอนนี้ไม่ออก
จ้าลูก
เพราะใครจะไม่
อ๋ออยู่นู่น อยู่ตรงทางนู่น กลางซีสโตน
อืม
น้องนาลินเลีย
ระวัง
อ่ะยืนนู่น เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปด้วย น้องไปยืนสวยๆเป็นนางแบบหน่อยสิคะ นางแบบอะค่ะ นางแบบที่สวยๆอุ้ยฟ้าสวยมากเห็นไหม เจ๊ สีฟ้าสวยมากเลยลูก
สีฟ้าอะไร
ฟ้าสีฟ้าท้องฟ้าสวยมากเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แต่พอจังอยู่
เอามาเร็วเร็วยืนสวยๆนะ
ก็ขา
ยืนแดงๆเนี่ยด้วยนะ
<laughs>
ป้าขามาแต่อันนี้แล้ว
อืม
ป้าขาน้องจะตัวรีบแล้ว
ค่ะลูก
ป้าขาน้องจะตัวรีบแล้ว น้องมาลูกข้าวปุ่น ป้าปุ่น
ระวังตกลงไปนะ
บายบายแม่ที่
สนุกไหมลูก
สนุก แต่น้องน้ำลิเกใจของเราสำหรับของไม่ทานของเด็ก นี่ก็ ดิน พ่อขาเอามาทำอีกไหม ไม่ได้อีก ไม่ได้อีก อีก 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 อีก
เดี๋ยวให้แม่ลงมา
อีก
คนเดียว เฮ้ จื้อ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 
เจ๊ดีดีดี
ทำไงดี ฉันว่าเขาจะไปจริงๆนะ
เราควรห้ามเขาไหม อัลโลซอรัสตัวน้อยออกมาจากป่า
ข้าวกินอะไร
กินไอติม
ไอติมอีกแล้วเหรอ
หวัดดีเบบี้ชาร์คฉัน
เดี๋ยวไปซื้อเซเว่นนะเนี่ย
เธอจะกินด้วยกันไหม
ได้เลย
อันนี้ก็ได้เอาอยู่นี่เมตัง
โอ้ฉันว่าเด็กคงตกใจน่ะ นี่คุณช้างกอริลลา
เซเว่นด้วย
ช่วยร้องเพลงจ้าเอ๋ให้เด็กฟังได้ไหม
เจ๊เอ๋
ทางนี้
ไปทางนี้ ประกาศไปทางนี้หนู
อืม
ประกาศไปทางนี้
จ้า
แล้วก็เล่นมา นะคะเล่นแรงๆเลยนะ นะคะ แรงแรงๆเลย เสร็จแล้วค่ะพ่อ
อ๋อโนโนโนพ่อถ่ายทำอีกแล้วโนโนติดป้าด้วย
ติดป้าข้างล่างด้วย ติดแม่ด้วย
ติดแม่ด้วย
พี่น้ำมัน
ทริปนี้เต็มอิ่มเลยนะ
พ่อใกล้น้องนานแล้ว